เย้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับติดตามก้าวทันโลกไปกับผมจิตรกรนะครับวันนี้โอ้โหผมเนี่ยดีใจสุดๆเลยนะครับหัวใจพองโตไปพร้อมๆกับแฟนๆ เอฟ ซี ของก้อง" สมเกียรติ จันทรานะครับนักแข่งของไทยเรานะครับสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกแล้วนะครับกับการคว้าแชมป์สนามที่ สิบสาม กับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกในรุ่น Moto ทู ที่สนามโมเตกิเจแปนิสญี่ปุ่นนะครับโอ้โหผมเนี่ยหัวใจเนี่ยแบบเชียร์ก้องนะอยู่หน้าจอนะครับโอ้โหเนี่ยมือเนี่ยจิกหมอนนะครับภาวนาขอให้ก้องนะครับอย่าลื่นล้มเชียวเลยนะครับโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม ก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าก้อง" สมเกียรติ จันทรานะเมื่อเข้าสู่โหมดสนามโซนเอเชียนะครับนะไม่คิดว่าก้องจะมีโพเดียมมาเร็วกว่าที่คิดนะครับโอ้โหก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับนะถ้วยใหญ่ซะด้วยครับสำหรับสนามนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับเจแปนิสกรังด์ปรีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานี่นะครับเรียกว่านะเป็นความหวังของไทยเรานะครับที่ก้องจะผงาดนะขึ้นมารั้งอันดับหนึ่งในห้าของโลกนะครับเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับเรียกว่าที่สนามเจแปนิสกรังด์ปรีนี้นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเออเป็นโซนเอเชียนะครับที่ก้องจะชิงความได้เปรียบนะครับนะในสนามต่อๆไปเอาละครับเรามาสรุปเกมในเจแปนิสกรังด์ปรีกันนะครับว่าก้อง" สมเกียรติ จันทรานักบิดของไทยเรานะครับทำได้อย่างไรนะครับถ้าไม่มีทีมงานที่แข็งแกร่งจาก Honda ทีมเอเชียอิริมัสึนะครับที่รู้ทั้งรู้ว่าสนามเจ้าถิ่นเจ้าบ้านยอดนักบิดชาวญี่ปุ่นอย่างไอโอคุระนะครับ teammate คู่หูของก้อง" สมเกียรติ จันทรานะครับเมื่อประกาศย้ายทีมล่วงหน้านะครับฉะนั้นเทคโนโลยีนะทุกอย่างก็จะมาทุ่มเทให้กับก้อง" สมเกียรติ จันทราของเรานะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าก้องจะต้องเป็นตัวหลักให้กับทีม Honda ต่อไปแล้วครับก็สนามนี้นะครับจึงเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างก้อง" สมเกียรติ จันทรานะครับที่ทำเวลาในรอบคัดเลือก qualify มาอยู่ใน grid start อันดับหนึ่งแล้วครับแล้วก็เป็นการทำลายสถิติเวลาใหม่ของสนามนี้นะครับที่ต้องบันทึกไว้เหนือนักแข่งในอดีตที่ผ่านมาอย่างโยฮันซาโก้นะครับนะที่ไม่เคยมีใครทำลายสถิติมาก่อนเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับแต่วันนี้ ก้องเป็นผู้ทำลายสถิติความเร็วนะบันทึกหน้าใหม่ของสนามนี้ไปแล้วนะครับส่วนไอโอกุระนะครับทำเวลาในรอบคัดเลือกนะครับเข้ามาอยู่ในกริดสตาร์ทอันดับสองนะครับที่จะต้องนะไล่บี้กับก้องอย่างสนุกแน่นอนนะครับเพื่อศักดิ์ศรีป้องกันแชมป์สนามบ้านเกิดของตัวเองนะครับสำหรับไอโอกุระและในกริดสตาร์ทอันดับสามนะครับแจ็คดิกสันนะครับเข้ามาในลำดับนี้นะครับส่วนเปโดร อากอสตานะครับนะเต็งแชมป์โลกนะครับก็ทำเวลาเข้ามาอยู่ในกริดสตาร์ทอันดับสี่นะครับส่วน รองเต็งแชมป์โลกโทนี่อโบลิโนนะครับนะก็เข้ามาอยู่ในกริดสตาร์ทอันดับที่สิบสามโน่นเลยเลยครับโอ้โหเอาละครับเราเข้าสู่เกมกันเลยนะครับนะไฟแดงดับออกสตาร์ทกล้องของเราออกตัวดีมากๆนะครับนะเปิดคันเร่งพุ่งทะยานขึ้นไปนำหัวแถวทันทีเลยนะครับเรียกว่ารถของก้องเนี่ยครับกดสั่งคันเร่งได้ดั่งใจเลยนะครับเรียกว่าพุ่งเหมือนจรวดก็เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เข้าโค้งแรกไปได้ก่อนใครนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเปโดร อากอสตานะครับตัวเต็งแชมป์โลกแต่อากอสตานะครับโชคร้ายนะครับเผลอนิดเดียวนะครับอารอนคาเนสนะครับพุ่งเข้ามาเสียบในโค้งนะครับจึงทำให้อากอสตานะครับเสียจังหวะหล่นไปหลายอันดับเลยทีเดียวนะครับเช่นเดียวกับไอโอกุระนะครับที่สตาร์ทในกริดที่สองนะครับกำลังที่จะชิงเข้าโค้งแรกเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ถูก เจ็คดิกสันนะครับเข้ามาเสียบบางลายเอาไว้นะครับจังหวะนี้เองครับก็ทำให้โลเปสนะครับสบช่องพุ่งเสียบขึ้นไปเป็นอันดับสองทันทีนะครับโอ้โหสนุกจริงๆครับพี่น้องนะครับแค่ชิงเหลี่ยมความได้เปรียบกันในโค้งแรกนี้นะครับรอบแรกเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าชุลมุนมรุมมาตุ้มกันอยู่นะครับจึงทำให้ก้อง สมเกียรติ จันทรานะครับออกโค้งได้ก่อนแล้วก็บิดคันเร่งทิ้งห่างนำเดียวแบบสบายๆนะครับเรียกว่านะบิดทิ้งห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรียกว่า ไม่มีใครมากวนใจนะครับจึงทำให้ก้องนะครับมีสมาธิอัดคันเร่งทำความเร็วทำลายสถิติต่อรอบของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บิด นะเข้าเส้นชัยคว้าตาธงหมากรุกนะครับเรียกว่านำม้วนเดียวจบนะครับสำหรับก้อง Somkiat Chantra นะครับแล้วก็ทิ้งห่างนะฮะ อันดับสองอย่างไอโอกุระนะครับนักบิดเจ้าถิ่นนะครับถึงสองวินาทีนะครับ ในช่วงระหว่างเกมนะครับไอโอกุระนะครับกว่าจะเปิดคันเร่งได้อย่างสุดกำลังนะครับเพราะว่ากว่าจะฝ่าด่านนะครับชุลมุนแย่งชิงอันดับสองกันอยู่นี่นะครับระหว่างนะเจ็คดิกสันนะ อคอสตา แล้วก็โลเปสนะครับแล้วก็จึงทำให้ไล่ตามก้อง" Somkiat Chantra ของเราไม่ทันนะครับ ส่วนเปโดร อคอสตานะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเต็งแชมป์โลกนะฮะกว่าจะไล่แซงเก็บมาทีละคันทีละคันนะครับแล้วก็ขึ้นมาอยู่อันดับสามก็เล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่สามารถไล่ตามมากดดันไอโอกุระที่อยู่อันดับสองอยู่นะครับสนามนี้เรียกว่าเปโดร อคอสตานะครับไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถูกบล็อกจากเพื่อนๆนะครับจึงไม่สามารถทำความเร็วได้ดั่งใจนะครับ ในขณะที่เจคดิกสันนะครับก็ตามเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับสี่นะครับแล้วก็รองแชมป์เต็งแชมป์โลกอันดับสองอย่างโทนี่ อเบริโนสนามนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ จบเกมเข้ามาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับเช่นเดียวกับโลเปสนะครับก็แผ่วปลาย ตกไปอยู่อันดับที่สิบสามในการนะจบสนามนี้นะครับส่วนก้อง" Somkiat Chantra ของเรานะครับนักบิดหนึ่งเดียวนี่นะครับก็ทำ fast lap นะครับเร็วต่อรอบนะครับโอ้โหเรียกว่าทุบทำลายสถิติความเร็วของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก้องเนี้ยโอ้โหเร็วจริงๆครับจะเร็วไปไหนนะครับโอ้โหเรียกว่าโอ้โห คือเป็นความลงตัวนะระหว่างนักแข่งรถแล้วก็ทีมงานจึงทำให้ก้องนะครับทำลายสถิติ นำม้วนเดียวจบและทิ้งห่างอย่างขาดลอยเลยนะครับสำหรับการคว้าแชมป์นะขึ้นโพเดียมนะอันดับหนึ่งของก้อง" Somkiat Chantra นะครับจึงทำให้มีคะแนนเพิ่มมาอีก ยี่สิบห้า คะแนนนะครับแล้วก็ส่งผลให้ก้องนะครับมีคะแนนสะสมอันดับโลกนะครับพุ่งทะลุไปถึงหนึ่งร้อยสิบสี่คะแนนนะครับ นะแล้วก็กระเด้งนะขึ้นไปอยู่อันดับหกของตารางคะแนนสะสมอันดับโลกทันทีเลยครับจากเดิมสนามที่แล้วก้องยังอยู่อันดับที่เก้าอยู่เลยนะครับนะก็ทำให้อันดับโลกของก้องนะครับไล่จี้ติดอลอนโซโลเปสนะครับเพียงห้าคะแนนเท่านั้นเองละครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับแม่สนุกสุดหัวใจจริงๆเลยครับนะเป็นความปลื้มปิติของคนไทยนะครับที่ก้องสามารถทำลายสถิติสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกนะในสนามที่ญี่ปุ่นได้นะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับความสำเร็จของก้อง" Somkiat Chantra นะครับที่เจแปนิสกรังปรีครั้งนี้ได้นะครับในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับเรามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ให้กับก้อง" Somkiat Chantra กันต่อไปในวันที่สิบห้ากลางเดือนตุลานี้นะครับที่สนามมันเดลิกาอินโดนีเซียนะครับซึ่งก้องเป็นแชมป์เก่าอยู่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ แม่ท่านผู้ชมครับเหนื่อยครับนะแต่ว่าสนุกนะครับนะแฟนๆและ เอฟ ซี ของก้อง" Somkiat Chantra นะครับคงจะได้ลุ้นนะได้เชียร์ก้องกันอย่างสนุกสุดหัวใจกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า สนามที่มันเดลิก้านะฮะก้องนะจะต้องป้องกันแชมป์นะฮะถ้าก้องคว้าแชมป์สนามนี้มาได้อีกนะครับเรียกว่าคะแนนสะสมอันดับโลกก็จะขยับกระเด้งขึ้นไปอยู่อันดับสี่เลยทีเดียวนะครับนะสำหรับสนามนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องก้าวทันโลกของเราด้วยนะครับสนามนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเราเจอกันเย้ สนามหน้าอินโดนีเซีย ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ